ตอนนี้ผมกำลังเข้ามาสู่ในโลกของ Metaverse นะครับ
คุณ ดิวที่คุณว่ามันก็เกินไป
ผมว่าคุณนั่งดีกว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับไอ้นี่รายการอะไร
นี่เดี๋ยวผมก็เลยบอกชื่อรายการเรียกว่าเป็นรายการที่เก่าที่สุดแล้วยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการกินไป
คุยไป เฮ้
<laughs> กลับมาอีกครั้งและนี่คือ EP ที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับผมจำไม่ได้แต่เป็นรายการที่มันเก่าแก่แล้วก็แบบหายไป
จริงๆเป็นรายการที่มีความรู้มากที่สุดนะ
ใช่และคลิปนี้ก็เหมือนกันโอเคกินไปคุยไป EP นี้นะครับเราก็จะพูดถึงเรื่อง Metaverse เราพูดถึงเรื่องของโลกในอนาคตความจริงอะมันเป็นสิ่งที่แวดวงธุรกิจแล้วก็แวดวงเทคโนโลยีเขาพูดถึงกันเยอะมากช่วงนี้เพราะว่าพี่มาร์กก็ออกมาพูดว่าเขาเปลี่ยน Facebook เป็น Meta ใช่ไหมแล้วก็จะโฟกัสที่
ใช่
Metaverse มันเลยกลายเป็น mass ขึ้นมาแต่ความจริงก่อนหน้านี้ Metaverse มันจะค่อนข้างบูมอยู่ในโลกของเกมนะโลกของเกมไปก่อนแล้วที่ไทยนะครับราชบัณฑิตยสภาก็ได้ให้คำจำกัดความของคำว่า Metaverse ไปเรียบร้อยแล้วมันแปลว่าจักรวาลนฤมิตเรียก Metaverse ไปเลยวะ คลิปนี้นะครับเราจะอธิบายให้แบบพอจะเห็นภาพ Metaverse นะเวลาเราพูดว่า Metaverse อ่ะมันกว้างมันมีหลายอย่างมากแต่ว่าโดยทั่วไปเวลาคนพูดว่า
ใช่
Metaverse อ่ะเขาหมายถึง virtual space หรือ online space ก็คือพื้นที่หนึ่งที่แบบถูกสร้างขึ้นมาแล้วก็เราก็แบบวาร์ปเข้าไปเลยเหมือนเปลี่ยนโลกเลยในแบบ360องศาเป็นแบบ 3D เข้าไปอีกมิติหนึ่ง
ใช่เสียอย่างเดียว Metaverse ไม่สามารถกินแบบนี้ได้จริงๆในนั้น
ว่าอย่างนั้น อร่อยไหม
ซื้อร้านไหนเนี่ย
ก็คือคนสามารถมีปฏิสัมพันธ์นะครับกับคนอื่นๆเนี่ยได้แบบมีประสิทธิภาพแล้วก็เหมือนจริงกว่าอินเทอร์เน็ตยุคปัจจุบัน
หลายคนอาจจะเคยฟังเรื่องนี้มาแล้วว่ามันแตกต่างกันแต่ไม่เคยใช้จริงๆซึ่งเดี๋ยวพอใช้ไปคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเปิดโลกอ่ะ
ความจริงมันมีประโยชน์ทั้งการเรียนนะครับการทำงานการช้อปปิ้งเล่นเกมหรือแม้แต่การ hang out กับเพื่อนผ่านเทคโนโลยีที่เขาเรียกว่า AR กับ VR
อ่ะ
มันจะค่อยๆไป
AR มาจากอะไร
Augmented Reality
Augmented Reality
<laughs> Augmented Reality
Augmented Reality
อ่ะจำกัดความมาหน่อยเอาแบบง่ายๆ
ก็คือนี่แหละครับ
AR อ่ะที่ง่ายๆนะครับ AR เนี่ยมันคือการเอาโลกจริงๆของเราที่เราเห็นผ่านตาเราอะมารวมเข้ากับโลก
มาซ้อนกัน
ดิจิตอล
โย
โยกอะไร
ตกใจ
เป็นคนญี่ปุ่นนะ
เย่
โอเคเห็นภาพชัดๆเลยโปเกมอนโก Google Map AR คือแบบเราใช้มือถือยกขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมมันมีลูกศรชี้เลยเลี้ยวเข้านี่แล้วเราก็เดินไปตามลูกศรไอเกียเคยซื้อของไอเกียผ่าน AR ไหม
ไม่เคย
เวลาเราไปซื้อของปกติเราต้องวัดนู่นวัดนี่ใช่ไหมแล้วเราไม่รู้ว่าเฟอร์นิเจอร์ที่ซื้อมาจากไอเกียมาวางในบ้านเรามันจะเฟี้ยวเปล่า AR เนี่ย
อย่าบอกนะว่านี่ปุ๊บมันบอกขึ้นมาเลย
ส่องผ่านมือถือแล้วก็เอาเฟอร์นิเจอร์ที่เราสนใจมาวางไว้ตรงมุมที่เราต้องการสวยไหมดูนี่สวยไหม AR เข้าใจยังทีนี้สิ่งที่ผมพูดอะ AR ปัจจุบันส่วนใหญ่ที่เป็น mass เลยนะใช้ผ่านมือถือถูกต้องไหมครับลองนึกดูว่าถ้ามันผ่านแว่นล่ะเขาบอกว่าเทคโนโลยี AR เนี่ยแหละที่จะมาแทนโทรศัพท์มือถือของเรา มันเหมือนในหนังที่เราเห็นหลายเรื่องที่แบบ Iron Man ที่มันแบบขึ้นมาแบบฟุบแล้วกดปุ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บมันมีแล้วนะเสี่ยวมี่เพิ่งออกมานะ Smart Glasses อะแต่ว่ามันก็ยังมีประเด็นอยู่คือเรื่องแบบ privacy อะทุกคนจะใส่ไอ้แว่นนี่ที่แม่งมีกล้องมีอะไรอยู่ตลอดเลยเหรอเดินไปไหนมาไหนเงี้ย
เราก็อยากให้เขารู้สิ
ก็นี่ไงถึงเป็นประเด็นไง <laughs> นี่คือ AR ต่อไป VR นะครับย่อมาจากอะไรครับ
Virtual Reality
<laughs> ถูกต้องคืออะไรครับ
ก็คือ Reality แปลว่าอะไรครับก็คือจริง
ก็คือ
Virtual คือสิ่งที่คุณเห็นเสมือน มุมมองอ่ะเป็นแบบอะไรบางอย่างอ่ะเป็น Virtual
อย่าเลย
อย่าเลยเป็น Virtual เป็น Virtual กับความจริงความจริงที่แบบ Virtual
ก็ AR มันเอาโลกของความเป็นจริงกับ CG มาผสมกันใช่ไหมถ้าอธิบายง่ายๆ virtual reality หรือ VR ก็คือไม่มีโลกจริงที่ผ่านตาเราเลยไม่มีเนี่ยโลกที่เรามองอย่างนี้หายไปเลย
โลกเสมือนจริง โลกเสมือนจริงไง
เหมือนเราหลุดเข้าไปอีกโลกหนึ่ง
โลกเสมือนจริง
แบบ360องศา
โลกเสมือนจริงไง
และวิธีที่เข้าไปก็คือเราต้องสวมผ่านแว่น VR เข้าไปปุ๊บเป็นอีกโลกหนึ่งไม่มีอะไรจริงๆอยู่แล้วเป็นโลกเสมือน
คนที่เคยเล่นเกม VR ก็เป็นแบบนั้นแหละครับเพียงแต่นั่นคือเกม
ถ้าให้เห็นภาพมากที่สุดเดี๋ยวผมจะพา
จะใส่ให้ดู
พี่เหว่งเข้าไปในโลกเสมือนของทาง Meta เลยหรือทาง Facebook ที่ชื่อว่า Horizon Workroom มันคืออะไรมันคือที่แบบเราทำงานอะเรียกง่ายๆก็เราสามารถเจอกันเหมือน Zoom เหมือน Google Meet เหมือนอะไรอย่างเงี้ยแต่อีกระดับหนึ่งโอเคนะ
โอเค
ไป ส่งได้เลยครับ
ตอนนี้ผมกำลังเข้ามาสู่ในโลกของ Metaverse นะครับ
โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันใน Metaverse ละเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปใน Horizon Workroom นะครับ ว่าในอนาคตเนี่ยการทำงานมันจะประมาณไหน
โอเคมันโหลดอยู่
ถูกต้องครับ ความจริง มันก็มีขีดจำกัดเรื่องอินเทอร์เน็ตอยู่เหมือนกันนะ Metaverse ตอนนี้ถ้าเกิดว่าเราไปถึง 6G อะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะแบบ super speed เลย
เฮ้ยมาแล้ว เฮ้ยไอ้เติ๊ดเฮ้ยไอ้เติ๊ด เฮ้ยหน้าเหมือนกูเลย เฮ้ยหน้าเหมือนกูเลย เฮ้ย
ปิดเสียง เดี๋ยวนะ มันย้อนไปหมดเลยตอนนี้ นี่เราตอนนี้เราอยู่กันในห้องประชุมแล้วที่ตรงหน้านะครับคุณผู้ชมเห็นเป็นชื่ออิงเพราะว่าเราใช้
เฮ้ย
Account อิงไว้พี่เหว่งวาง controller พี่เราใช้มือแทนครับพี่ลองมองไปทางขวาพี่สิเห็นไหมเห็นไวท์บอร์ดที่อยู่ข้างหน้าไหมอันนี้ที่ผม
เห็น
ลองเขียนเอาไว้
เฮ้ย
สมมติทำมือนี้เห็นไหม love you เห็นไหม
เห็นอ่ะ
<laughs> พี่เห็นมือตัวเองแล้วพี่สามารถไอ้นี่ได้ด้วยนะด้านล่างอ่ะไอคอนที่เขียนว่า change seat พี่เห็นไหมแล้วพี่เลือกได้วิธีกดคือจีบมือพี่ อ่ะพี่มองขวา
อ้าวมันอยู่เนี่ย
<laughs> ก็ผมย้ายที่พี่ดูไง
แล้วไม่ให้กูย้ายบ้างอ่ะกูย้ายไปนู้นดีกว่า
อ่ะ ไอ
เฮ้ย เอออย่างนี้ดีกว่าเติ๊ด
อ่ะการประชุมแบบนี้นะรู้สึกว่ามันจะอยู่ได้
เติ๊ดมึงเห็นหอคอยปะไม่สวยนะ
นี่หอคอย
นั่นน่ะ
โอเค คราวนี้คนที่เป็นอวตารสามารถมาประชุมกันได้6คนแต่ว่าถ้าคนไม่มีแว่น VR ก็เข้ามาร่วมประชุมได้เหมือนกันสมมติเราจะทำ Presentation กันใช่ไหมผมกด Presentation Presentation แล้วก็การประชุมถ้าเกิดว่าเราจะแบบเป็นการพูดคุยอย่างเดียวก็จะเป็น feeling นี้เห็นไหมโต๊ะกลมโอเคไหม
โอเคมีห้องโต๊ะสนุกป่าวะ
ไม่มีอ่ะต่อมานะครับพี่มองผมนะเอาให้คนดูดูดีกว่าพี่ออกจากแว่นก่อนพี่ลองถอดออกแว่นออกมานิดเดียวก็พอละถอดค้างไว้พี่อย่าเพิ่งใส่นะพี่ยังไม่ถอดเลย
อืม อืมอืม
ถอดอีกหน่อยนึง
อืม
ถอดแว่นนะ
อืม
ไม่ได้ถอดนี่
ไอ้สัสอีกทีนี้ก็หลุดจากหัวกูแล้วนะ
ถอดหลุดเลย
ปรับตาอีกแล้ว
คนผู้ชมเห็นไหมครับเวลาพี่เหว่งออกจากประชุมก็จะกลายเป็นตัวสีเทาแล้วก็หลับไปเดี๋ยวผมจะเรียกน้องเข้ามาประชุมกับพวกเรา
อ้าวเฮ้ย
เห็นไหม ได้เต็มที่นะครับ 50-60 คนเลยนะถ้าจำไม่ผิดนะยืนได้ด้วยนะคุณ ดิวที่คุณว่ามันก็เกินไป
ผมว่าคุณนั่งดีกว่า
<laughs> นี่ไงประชุม Metaverse ก็คือประมาณนี้ครับตะกี้ที่ทำให้ดูเป็นตัวอย่างมันคือการเกี่ยวกับการทำงานแล้วกันความจริงถ้าเกิดใช้คู่กับแล็ปท็อปด้วยมันก็จะมีแบบหน้า Workroom ของมันที่คอยให้ set schedule ได้เหมือน Google น่ะที่แบบ schedule ตารางเวลาได้ set meeting ได้แล้วก็โยนงานกันได้นะครับ มันจะเป็นประมาณนี้ <coughs> ลอยเลย มึน
ปวดตาสายตายาวอะครับ
ความจริงสามารถใส่แว่นเข้าไปได้เหมือนกันแต่ว่าพี่สายตายาวแล้วพี่สวมเข้าไปเลยมันก็อาจจะทำให้เวียนหัวประมาณนี้ครับ
เออใช่ใช่ อืม
Metaverse จริงๆมันทำอะไรได้อีกหลากหลายเลยไม่
คุณจะดูหนังอะไรก็ตาม
ได้หมดจะ
เหมือนจริงมากเลยนะ
entertain จะออกไปเจอกัน hang out อะไรได้อีกเยอะมากเลยแล้วก็ยิ่งปัจจุบันมัน Metaverse มันยิ่งแบบเป็นไปได้มากขึ้นเรื่อยๆตรงเรื่องของคริปโตเคอเรนซีกับไอ้ทรัพย์สินดิจิตอล NFT อะไรพวกเนี้ยมันเข้ามามันทำให้ของที่อยู่ในนั้นน่ะมันมีมูลค่าขึ้นมาจริงๆคือปัจจุบันน่ะคนก็เริ่มเข้าไปซื้อที่ดินกันใน Metaverse ซื้อเสื้อผ้านะครับซื้อรองเท้านะครับซื้อรองเท้านะที่ไม่ใช่รองเท้าจริงๆนะ
อืมอืม ใช่ใช่ใช่
รองเท้าดิจิตอล
แต่นั่นคือคนที่แบบอะไรใหม่ๆหน่อยนะแต่คนรุ่นพี่รุ่นพ่อแม่หรือรุ่นใครที่อย่างเงี้ยเขาอาจจะใช้รุ่นเก่าอยู่นะ
มันยังไม่ mass ใช่ใช่เป็นไปได้แต่ผมว่าคิดว่าในที่สุดแล้วอ่ะมันจะกลายเป็น norm ของผู้คน แล้วก็หลายๆคนอาจจะเริ่มเข้าไปใช้ชีวิตอยู่ในนั้นจริงๆจังๆมากขึ้นแบบอยู่ในบ้าน
ชิน ใช่ แล้วก็ลืมออกมาเลย
ความจริงมันฟังดูน่ากลัวแล้วบางคนอาจจะบอกว่ากูไม่มีทางทำหรอกอะไรเงี้ยลองนึกดูอะพี่
เป็นไปได้เป็นไปได้
สมัยเราแบบจนมาถึงตอนเนี้ยทุกคนมานั่งก้มหน้ามือถืออย่างเงี้ยเป็นไม่ได้เหรอ
ใช่แต่สุดท้ายมันก็อาจจะแบบมีสัดส่วนที่ค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆแบบสมมตินะพี่ไปดูบอลที่ต่างประเทศ ผ่าน Metaverse
จริงๆเรื่องนี้ด้วยเพราะว่ามันมีความเป็นไปได้อีกหลายอย่างอ่ะเดี๋ยวนี้มันมีกล้องที่มันเป็นสเตอริโออะครับแล้วมันถ่ายเพื่อเข้าไปใน VR ก็คือถ่ายแล้วแบบเรามาดูฟุตผ่านแว่นอย่างเงี้ยเราเหมือนอยู่ตรงนั้นจริงๆอย่างที่พี่เหว่งพูดตะกี้คือดูบอล
ใช่
ต่อไปเราอยากไปดูบอลที่แบบใส่แว่น VR แล้วแบบเราเหมือนอยู่ในสนามเลยเหมือนเลยอ่ะ
ใช่อยู่ใน stadium เลย
อยู่ใน stadium เลยเราไปดูคอนเสิร์ตอ่ะที่แบบเขาจัดอยู่อเมริกาแต่เราอยู่ไทยอ่ะแต่เขาขายตั๋ว VR
ใช่ใช่
ฟึบเหมือนอยู่หน้าเวทีอย่างเงี้ย
โอ้โห จัสตินบีเบอร์
ชื่ออะไรวะสกอต ทราวิสสกอตเขาจัดคอนเสิร์ตแล้วนะ
แต่อันนั้นเขาเป็นอวตารอันนั้นน่ะถูกไหมล่ะอืม
เป็นอวตารแต่ก็คือจัดคอนเสิร์ตที่แบบทำรายได้มหาศาลคอนเสิร์ตใน
อ่า อืม
VR นะครับใครที่แบบยังงงๆนะครับกับ AR หรือ VR ความจริงมันมีหนังหลายเรื่องที่มันเป็นลักษณะเนี้ยเยอะใน Netflix ก็เยอะนะครับมันมีเรื่องอะไรบ้างครับ
ใช่
Ready Player One Black Mirror นะครับคือโลกมันกำลังเปลี่ยนแปลง
อย่างยิ่งใหญ่
อย่างยิ่งใหญ่แล้วก็รวดเร็วมากจริงๆอ่ะเราก็ให้ความสนใจอ่ะว่าเราซื้อมาเลยแล้วก็ลองเข้าไปใช้ลองอะไรเพราะว่ามันเร็วเหลือเกินเราง่ายๆคือเรากลัวตกยุค
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ผมว่ากูตกยุคขนาดผมอายุเยอะแล้วนะ
ก็ใครที่สนใจอะไรเพิ่มเติมก็ลองไปศึกษาเพิ่มได้นะครับตอนนี้กินไปคุยไปก่อนลาไปก่อนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ปิงปองไหมล่ะ
ต้องใส่อีกแล้ว
ใช่
ใส่แต่ยาวอะ
เทพลีลา เทพลีลา